ขอมอบดอกไม้ในสวน นี้เพื่อมวลประชา จะอยู่แห่งไหนจะใกล้จะไกลจนสุดขอบฟ้า มอบความหวังดังดอกไม้ผลิสดสวายอานา เป็นกำลังใจให้คุณเป็นกำลังใจให้เธอเป็นสิ่งเสนอให้มา
วันที่เจ็ดนะครับ อย่างที่เห็นในโปสเตอร์วันที่เจ็ด พฤษภาครับที่ศูนย์วัฒนธรรมหอใหญ่นะครับ
ครับ ก็วันอาทิตย์ที่เจ็ดพฤษภานะฮะ
วันอาทิตย์ที่เจ็ด
ก็ตั้งใจแล้วก็มาแบบ full band
อ่า
full band เป็นไม่ใช่วงคาราวาน แต่จะนี้เป็นน้าหงาเป็นสุรชัยจันทิมาธร
อ่า
มากับ band ของเขานะครับ band ของน้าหงาแล้วก็เล่นเพลงที่ทุกคนอยากฟัง เพลงที่น้าหงาอยากร้อง พร้อมเล่าเรื่องราวต่างๆ นานาแน่นอนครับ น้าหงาเวลาเล่าอะไรก็จะมีความลุ่มลึก เหมือนเหมือนฟังผู้ใหญ่เล่าเหตุการณ์ต่างๆให้ฟัง ภาษาเพลงสวยๆ อันนี้คือสิ่งที่เราได้จากเพลงของน้าหงาอยู่แล้วฮะ
เพราะว่าชีวิตผม มันไปกับเพลงอยู่แล้ว ผมไป เจอต้นไม้สวยๆผมก็จะเขียนเพลงอะไรทำนองนี้ยกตัวอย่างให้ฟัง
วันอาทิตย์ที่เจ็ด
วันอาทิตย์ที่เจ็ด
ที่เจ็ดพฤษภา
พฤษภานะครับ ก็เจอกันแน่ครับวันอาทิตย์ที่เจ็ดพฤษภา
หอประชุมใหญ่
หอประชุมใหญ่ศูนย์วัฒนธรรมแห่งประเทศไทย ที่แถวรัชดาเนี่ย
ใช่ครับ
ใช่ไหม
ใช่ครับ
<laughs> เอาไปนะครับไปนะครับ
เจอกันนะครับขอบคุณนะครับขอบคุณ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 ครับ
ดวงตะวันทอแสง มิถอยแรงอับปรา เป็นเปลวไฟที่ไม่นานเป็นสายทานที่ชุ่มป่าเป็นแผ่นฟ้าทานทน ดวงตะวันทอแสง มิถอยร่างอับปรา เป็นเปลวไฟที่ไม่นานเป็นสายทานที่ชุ่มป่าเป็นแผ่นฟ้าทานทน ขอมอบดอกไม้ในสวน ให้หอมอบอวนสู่ชน จงสบสิ่งหวัง ให้สมตั้งใจให้คลายมองมน ก้าวต่อไปตราบชีวิตสุด ดูดกระแส ชน เป็นกำลังใจให้คุณเป็นกำลังใจให้เธอเป็นสิ่งเสนอให้คน เป็นกำลังใจให้คุณเป็นกำลังใจให้เธอเป็นสิ่งเสนอให้คน